ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องครับนะ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในหัวข้อพลังชีวิตเพื่อคุณนะครับเพื่อพี่น้องเพื่อผมนะครับเป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์นะครับ เราจะมาดูด้วยกันว่าพลังนี้เพื่อเราอย่างไรนะครับ มีพระธรรมของพระเจ้าเนาะเป็น พระธรรมที่ ทำให้เราได้รู้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่33นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อทรงเชิดชูพระองค์ขึ้น อยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าแล้วและเมื่อพระองค์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญาแล้วพระองค์ทรงเท มาดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็น นะครับ พระเยซูคริสต์ทรง ทำพระราชกิจของพระองค์ในโลก ทั้งหมดทั้งสิ้น โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระองค์ การสิ้นพระชนม์ที่กางเขนการเป็นขึ้นจากความตายการเสด็จสู่สวรรค์ล้วนแล้วแต่เป็น พระราชกิจร่วมกันของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยที่ทำในชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็พระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็พระองค์ทรง อยู่ เบื้องพระหัตถ์ขวา ของพระเจ้าพระบิดานะครับแล้วก็พระองค์ทรง รับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาแล้วก็พระองค์ทรง เทลงมานะพระองค์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เพื่อทำพระราชกิจเพื่อพวกเราทุกๆคนเราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับ เรามาดูนะเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาแล้วพระองค์ทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา บนพวกเรานะครับในสไลด์ต่อไปนะในพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่37นะ พระองค์ทรงเทลงมาเมื่อคนทั้งหลายได้ยินแล้วก็รู้สึกแปลกปรับใจจึงกล่าวกับเปโตรและอัครทูตคนอื่นๆว่าพี่น้องเอ๋ยเราจะทำอย่างไรดี ข้อที่38เปโตรจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลายแล้วพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์ทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตไม่ใช่ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์แต่พระองค์ทรงให้เราได้ ดำเนินชีวิตเหนือธรรมชาติ ดำเนินชีวิตโดยพลังที่มาจากพระเจ้าโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยลำพังคนเดียว เราไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างจำกัด เราไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ใต้ธรรมชาติ นะแต่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราแล้วก็นำเราเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา เต็มล้นในชีวิตของผู้ที่เชื่อ ชีวิตของเขาจะ ไม่อยู่ภายใต้การครอบงำของโลกหรือวัตถุสิ่งของหรือความมืดหรือกิจการของซาตานวิญญาณชั่วอีกต่อไปชีวิตของเขาจะร้อนรนแล้วก็กระตือรือร้นเต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีพี่น้องครับนะในพระธรรมกิจการที่เราเห็นพวกเขา นะ สามารถที่จะพูดภาษาอื่นๆเพื่อที่จะประกาศหรือเพื่อที่จะบอกข่าวประเสริฐให้กับคนที่เป็นคนพูดต่างภาษาได้ พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานั้นเนี่ยนะ คนที่เดินทาง มาจากหลายประเทศนะมาที่เยรูซาเล็มนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเทลงมาพี่น้องครับ สาวกของพระเยซูคริสต์ได้พูดภาษาของพวกเขานะ ไม่ว่ามาจากประเทศไหนเขาก็สามารถที่จะพูดภาษาและพวกเขาเหล่านั้นก็รู้สึกประหลาดใจแปลกใจมากแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นนะก็ได้ กลับใจได้นมัสการและสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับเปโตรได้ประกาศแล้วก็บอกกับคนมากมายที่อยู่ในเทศกาล เพนเทคอสต์เทศกาล เฉลิมฉลอง50วันนะพวกเขา ก็ถามเปโตรว่านะ เราจะทำอย่างไรดี จะทำอย่างไรเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเมื่อเห็นการอัศจรรย์เห็น เหตุการณ์ต่างๆที่เหนือธรรมชาติเกินกว่าที่มนุษย์จะคิดได้เนี่ยนะพวกเขาก็ถามว่าจะทำอย่างไรพี่น้องครับ เมื่อชีวิตของเราได้สัมผัสพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นในชีวิตของเราสิ่งหนึ่งที่เราจะถาม เสมอนั่นคือเราจะทำอย่างไรดีชีวิตของเราจะก้าวต่อไปอย่างไรดีเราจะตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไรดีเราจะ ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่างไรดีพี่น้องครับขอให้คำถามนี้เป็นคำถามที่เราจะถามตัวเองแล้วก็ตอบสนองพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างสัตย์ซื่อเอเมนไหมครับไม่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้เราทำอะไรเราจะทำตาม ใน ข้อที่38เนี่ยเปโตรได้บอกกับพวกเขาว่าจงกลับใจใหม่ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เรากลับใจเราจะกลับใจ การกลับใจเป็นอะไรที่เราจะต้องทำทุกๆวัน เพราะว่า สิ่งที่เราไม่รู้มีเยอะมากวันนี้เรารู้เราก็ได้กลับใจที่ผ่านมาเรายังไม่รู้เรายังรู้สึกว่าโอ้มันเป็นปกติแล้วแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำหรือเราคิดเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ กลับใจแล้วก็ ในพระธรรมของพระเจ้าเวลานั้นมีคนที่ต้องการกลับใจ แล้วกลับใจยังไงก็เขาบัพติศมาติดตามพระเยซูนะเชื่อในพระองค์นะแล้วก็ พระเจ้าก็ยกโทษบาปของเขาพระองค์ก็ให้เขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะ เข้ามาในชีวิตของเขา พี่น้องขอพระเจ้านำเรานะในทุกก้าวเดินที่เราใช้ชีวิตเราดำเนินชีวิตนั้นที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้า เรา พบว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั้นได้อธิษฐาน ให้พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมานะในสไลด์ต่อไปนะ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่22ข้อที่17บอกว่าพระวิญญาณและเจ้าสาวกล่าวว่าเชิญเสด็จมาเถิดและให้คนที่ได้ยินกล่าวด้วยว่าเชิญเสด็จมาเถิด คนที่กระหายเชิญเข้ามาใครที่มีใจปรารถนาจงมารับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลยพี่น้องครับ เป็นข้อพระคำของพระเจ้า ที่บันทึก พระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สุดท้ายเนาะเพราะว่าพระธรรมวิวรณ์ก็เป็นเล่มสุดท้ายแล้วก็บทที่22ก็เป็นบทสุดท้ายที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำพระราชกิจของพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์เรื่องหนึ่งก็คืออธิษฐานขอให้พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา พี่น้องครับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ก็ เป็นพระราชกิจของ พระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นเดียวกันที่พระองค์จะเสด็จกลับมา แล้วก็เจ้าสาวในที่นี้หมายถึงคริสตจักรก็คือพวกเราทุกคนที่เชื่อในพระเจ้ารวมกันเรียกว่าคริสตจักรคริสตจักรก็ อธิษฐานขอเชิญพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาพี่น้องครับเราต้องการเห็นพระเยซูคริสต์หน้าต่อหน้าเราต้องการให้เห็นพระเยซูคริสต์กลับมา เสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ทุกคน ต้องการที่จะได้พบกับพระองค์พี่น้องครับคนที่หิวกระหายคนที่ต้องการ ชีวิตที่หลุดพ้นต้องการชีวิตที่ชอบธรรมต้องการชีวิตที่ อยู่ใน พระประสงค์ของพระเจ้านะพี่น้องครับความปรารถนาแบบนี้ พระองค์บอกว่าพระองค์จะประทานให้นะคนที่กระหายน้ำก็มารับน้ำแห่งชีวิตนะเราก็ไม่ต้องเสียค่าใดๆทั้งสิ้น เราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงทำในพระเยซูคริสต์ แล้วก็ พระองค์ก็ให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมายนะครับในวันนี้มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า พี่น้องมีความรู้สึกอย่างไรที่พระเยซูเทพระวิญญาณลงมาให้ เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เรารู้สึกดีใจไหมเรารู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าไหมเรารู้สึกว่ามีพลังในการใช้ชีวิตไหมเรารู้สึกว่าชีวิตนี้เราไม่โดดเดี่ยวไหมพี่น้องครับ ไม่ว่าพี่น้อง มีความรู้สึกอย่างไรนะก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับในใต้คลิปนะใน Facebook หรือในช่อง YouTube นะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับขอพระเจ้าทรงนำเราผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตื่นเต้นยินดีแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเมื่อเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์ได้เทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมาแล้วเราก็ไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยที่ไร้พลังเราดำเนินชีวิตอย่างมีพลัง เราดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายพี่น้องครับถ้าเกิดว่าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เราไปไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกับว่าลูกกระสุนหรือลูกธนูที่ถูก ยิงออกไป นะแต่พลังในการยิงออกไปหรือส่งออกไปนั้นมันน้อยมากมันจำกัดนะ มันโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายหรือเป้าที่เราจะยิงเข้าไปเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้เลยมันจะหล่นลงกลางทาง แล้วถึงแม้อาจจะไปถึงแต่ว่าอาจจะพลาดเป้าแต่เมื่อมีพลังชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของเรามันจะพุ่งทะยานไปแล้วก็ไปสู่เป้าหมายนั้นอย่าง ตรงเป้าตรงจุดนะ เราจะไม่ผิดพลาดดังนั้นเราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เทลงมาเมื่อพระเยซูคริสต์เทลงมาให้กับเราเราโอ้โหมันคือพลังเลยมันคือ อนาคตมามันคือกำลังที่เราจะก้าวเดินไปในแต่ละวันจริงๆนะครับพี่น้องในข้อที่2นะชวนพี่น้อง คิด ตั้งคำถามแล้วก็ร่วมกันหาคำตอบคือเตรียมพร้อมรอพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาอย่างไรบ้างในเวลานี้พี่น้องครับพี่น้อง เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะบางคนก็บอกว่าก็ดำเนินชีวิตระมัดระวังในการ รักษาความเชื่ออยู่ในความเชื่ออยู่ตลอดเวลาที่จะไม่หลงไปติดกับดักของซาตานวิญญาณชั่วไม่ยอมแพ้ต่อการข่มเหงไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคที่พบที่เจอพี่น้องครับหลากหลายเนาะในชีวิตของเราที่เราอยู่ในความเชื่อ เราอธิษฐานระมัดระวังแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อในพระองค์นี่แหละคือการเตรียมตัวพร้อมนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับชวนพี่น้อง หาคำตอบร่วมกันนั่นคือแล้วเราจะบอกคนอื่นให้รู้เรื่องการเสด็จกลับมาได้อย่างไรพี่น้องครับมีคนจำนวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ไม่รู้ว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดนะภัยธรรมชาติฝนตกน้ำท่วม เหตุการณ์ หลายอย่างนะสงคราม อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำตอนนี้นะมีเยอะแยะมากมายที่เป็น สัญญาณหรือเป็นสิ่งที่ พระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกพยากรณ์ไว้แล้วว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาจะมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วคนจำนวนมากมายก็ไม่รู้ว่า สถานการณ์ต่างๆนั้นทำไมถึงเกิดขึ้นนะเกิดความกลัวเกิดความสงสัยแต่เรารู้ว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นเพราะเป็นสัญญาณเตือนพวกเราว่าพระเยซูคริสต์กำลังเสด็จมาเราจะไปบอกกับคนที่ยังไม่ได้รู้ เหล่านั้นได้อย่างไรนะครับขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะมี พละใจในการที่จะประกาศแล้วก็บอกกับเพื่อนบอกกับคนรู้จักญาติของเราคนที่ทำงานพี่น้อง คนในหมู่บ้านคนในชุมชนไม่ว่าอยู่ในสายสัมพันธ์ตรงไหนเราจะไปบอกกับพวกเขาเอเมนไหมครับขอให้เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเนาะก่อนที่เราจะไปบอกก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องราวเหล่านี้นะครับขอให้ ชีวิตของพี่น้องของเราที่จะเปิดรับฟังสิ่งที่เราจะไปบอกนะถ้าเราไม่อธิษฐานนะมันจะมีกำแพงปิดกั้นอยู่จะมีความมืดที่บดบังอยู่นะมันจะมีบางอย่างที่ เราไม่สามารถที่จะ เอาสิ่งดีไปถึงพี่น้องของเราได้ฉะนั้นอธิษฐานก่อนแล้วก็ดูแลใจใส่แบ่งปันนะครับทำสิ่งดีนะอธิษฐานเผื่อเขาเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดเราก็จะมีโอกาสบอกเรื่องราวข่าวดีการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ให้กับเพื่อนให้กับพี่น้องของเรานะครับ ในวันนี้พี่น้องครับ อะไรคือ ข้อคิดที่พระเจ้าให้กับเราอะไรคือสิ่งที่เราจะตอบสนองด้วยการเชื่อฟังทำตาม ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิด จากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ นำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ ดำเนินชีวิตโดยการทรงนำโดยการครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลาและขอพระองค์ทรงโปรดที่จะให้เราได้เป็นผู้หนึ่ง ที่เป็นสาวกที่เชื่อฟังพระองค์ ประกาศข่าวดีข่าวประเสริฐให้กับคนรอบข้างให้กับเพื่อนให้กับคนรู้จักพระองค์เจ้าข้าที่เราจะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ขอมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเติมเต็มนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดเผยเติมเต็มให้กับเราอย่างครบถ้วนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
เราร้องต่อพระองค์ เราร้องเรียกนามพระเจ้า ให้พระองค์เสด็จมา รักษาแผ่นดินนี้